โหทำไมร้านมันเปื้อนง่ายจังอะ วันที่หนึ่ง Oh my god โอ้โห สูงนะเนี่ย ร้านเราอยู่สูงมาก โอเค เปิดประตู ผมว่าเร็วไปนิดนึงว่ะแป๊บนึงนะ โอเค น่าจะพอดี แล้ว อันนี้เป็นแคชเชียร์ครับ เราต้องทำยังไงเนี่ย อ๋อ เป็น อ๋อ โบบามันคือชานมไข่มุกเว้ยทุกคน เออ ตอนแรกเข้าเกมมาผมก็งงว่ามันคืออะไร อันนี้เป็นห้อง staff นะครับ ถูพื้นได้ เออ ส่วนเกมนี้ยังเป็นแค่ demo อยู่นะ เรายังทำอะไรมากไม่ได้ แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ อันนี้เป็นถ้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นฝา นี่เป็นหลอด โอเค นี่คือเราเปิดยังอ่ะ มีห้องน้ำด้วย โอ้ ใครอยู่ไหมครับ ไม่น่ามีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรไม่ได้ แล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ เอ้า ต้องเปิดร้านเหรอ โอเค เปิดเรียบร้อย เดี๋ยวลูกค้าก็น่าจะเข้ามา เฮ้ย เสียงเดินมาแล้ว วางไงวะเนี่ย โอเค สวัสดีครับ แน่ มีร้านชานมไข่มุกเปิดที่นี่เหรอเนี่ย เอ่อ ขอเป็นชานมแล้วกัน ชานมไข่มุก ชานมไข่มุกเหรอ เอามาใส่ครับ โอเค แล้วก็เปิดมา โอเค ใส่ฝา เอาหลอดมา นี่ชานมไข่มุก เสร็จแล้วครับ โยนให้เหรอ ก็เสร็จแล้วอ๋อ ต้องกดนี่ ขอบคุณ ครับ หนึ่งดอลลาร์ สองดอลลาร์ สามดอลลาร์ ทั้งหมดแปดดอลลาร์เหรอเนี่ย ชานมบ้าอะไรโคตรแพง สวัสดีครับ อืม มีอะไรให้ดื่มบ้างล่ะเนี่ย เอ่อ ก็ชานมใส่ ทาเปียก้า หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือไข่มุก เอ่อ เครื่องดื่มเนี้ยเป็นนิยมมากๆในกลุ่มหนุ่มๆสาวๆเลย คุณต้องลองสักอันหนึ่ง อ่า เอานี้แล้วกัน ได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันจะเอาหนึ่งอันแล้วกันให้ลูกชายแล้วก็ เอาหนึ่งอันที่ไม่ใส่ชานม ที่ไม่ใส่ไข่มุก โอเค ได้เลยครับ ทั้งหมดสองอันเนาะ ก็มีใส่ ใส่ไข่มุกหนึ่งไม่ใส่หนึ่ง ไม่ใส่หนึ่ง โอเค มาวางก่อนแล้วก็ เอามา ใส่ก่อน ใส่หนึ่งอันให้ลูกชาย โอเค มาละ เรียบร้อยครับ โอ้ มันดีนะเนี่ย อร่อยใช่ไหมครับ เออ ย่า ร้านชานมไข่มุก พี่สาว เอ่อ ขอชานมไข่มุกสองที่ได้ไหม สองที่เหรอ ได้เลยครับ ชานมไข่มุกสองที่ อ่ะ งั้น เอาไป หนึ่งที่ โอ้ โทษครับคุณลูกค้า อ่ะ หนึ่งที่ อีกที่หนึ่ง เอ้ย ผมลืมใส่ว่ะ อ๋อ มัน <laughs> ใส่ที่หลังได้ โอ้ย เอาใหม่เลย โทษครับ โอเค เรียบร้อย เอาไป ขอบคุณ พี่สาว คุณควรที่จะใส่ ชานมไข่มุก สตรอเบอรี่ในเมนูด้วยนะ มันจะต้องขายดีแน่ๆเลย อืม ได้ได้ ไว้จะคิดแล้วกัน เป็นความคิดที่ดี เดี๋ยวต้อง วิจัยแล้ว ในหลังจากปิด เออ โอ้ ดีครับ ว้าว ไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย ว่ามี เอ่อ คุณผู้หญิงน่ารักอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วย ขอชานมไข่มุกหนึ่งนะ เอ่อ ขอ extra เป็น extra เหรอ แบบเบิ่มๆสินะ น่าจะต้องใส่สองอันปะ หนึ่ง สอง นี่ extra ใส่สองอันไป เดาๆน่าจะใช่แหละ เอาไป ขอบคุณครับ แล้วก็คุณดูน่ารักจริงๆนะผมขอเบอร์คุณได้ไหม อ่าอ่าได้ได้ให้เบอร์ ให้เบอร์ผิดป่ะ เยี่ยมเลย ตอนนี้น่าจะเป็นร้านชานมไข่มุกสุดโปรดของผมแล้วล่ะ แล้วก็ บาริสต้าด้วยนะ ไอ้ปากหวานจริงๆเลยเรา เออ โดนกูหลอก เออวันนี้ก็จบแล้วต้องทำความสะอาดแล้วก็ เตรียมของสำหรับวันพรุ่งนี้ โอเค โหทำไมร้านมันเปื้อนง่ายจังอะเฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ my god เจ๊ เออขอโทษจริงๆนะ ไม่ได้ต้องการทำให้กลัวน่ะ เออเห็นว่ากำลังจะปิดแล้วก็ต้องรีบเข้ามา เออ โอเคโอเคเข้ามาได้ ขอบคุณนะ แม่งเอ้ยเวน สัตว์ รับอะไรดีครับ เออขอเป็นชานมไข่มุกสองแก้วได้เลย เจ๊แม่ง จำสแกร์กูละ หนึ่งแก้ว อุ้ย แม่ง กดผิด วางแล้วก็ ไม่ไปไหนนะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะ เอออย่าเข้าหลังนะอย่าเข้าหลังนะไม่เอานะ เอาไปสองแก้ว ขอบคุณมากเลยฉันชอบมากจริงๆนะเนี่ย อืมอร่อยใช่ไหมล่ะ เอออร่อยก็ดีละไปกูปิดร้านแล้วนะ ไม่ต้องมีใครเข้ามาแล้วนะเฮ้ยโอเค Keep the chair ยกโต๊ะเก้าอี้ครับ แล้วจากนั้นก็ทำความสะอาดพื้นต้องไปเอา อันนั้นแหละโอเค ไปทำความสะอาดก่อน ห้องน้ำทำไมมันมันเปื้อนได้ไงวะ เออมันห้องน้ำมันจะเปื้อนได้ไงวะเนี่ยมันไม่มีคนเข้าไม่ใช่หรอ โอเค Exit the shop โอเค วาง ปิด โอเค ปิดห้องน้ำ Exit the shop เรียบร้อย จบในวันที่หนึ่ง เรารู้สึกกับการเล่นตัว demo นะครับ โอเค น่าจะจบแล้ว เออ เป็นตัว demo นะ น่าเล่นอยู่นะครับ อะไรที่จะเข้ามาในตัวเต็มก็จะมีมีรายการเมนูนะครับ เออ ชานมไข่มุกเพิ่มขึ้น แล้วก็มี โอเค complete นะครับ เรื่องราวของ ลิซ่า น่าจะเป็นเรา แล้วก็มีเรื่องราวน่ากลัวเข้ามาอีกนะครับ อ่ะ ถือว่าสนุก พอหอมปากหอมคอ เด้งเก้าอี้หนึ่งครั้งก็ ใช้ได้นะ ก็สำหรับเกมนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย